สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหลังเกมกับ LoveLFC ครับ วันนี้นะครับพบกับผมครับก้องครับ
ต้นครับ
ก็วันนี้นะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับที่เป็นต้นนะครับวันนี้
ใช่ไหมน้องแอนหายไปไหนเอ่ย
น้องแอนขอลา1สัปดาห์ครับ
ใช่ครับวันนี้ก็เป็นมวยแทน1สัปดาห์ แต่
ก็
ผมไปเช็คเรตติ้งมาแล้วนะเขาบอกว่าเรตติ้งพี่ก้องไม่ค่อยดี อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนพิธีกรกันเล็กน้อย
จริงครับ ครับก็อาทิตย์หน้าก็เป็นต้นไปผมอาจจะขอหายตัวนะครับแต่แฟนคลับน้องแอนอย่าหายอาทิตย์หน้าน้องแอนกลับมาแน่สร้างความสดใสให้กับรายการครับ
ใช่ครับ เป็นหญิงสาวสวยหนึ่งเดียวของเรา
ใช่
นะครับผม
สาวแว่นนะครับก็
ใช่
คราวนี้ต้นนี่วันนี้รายการลิเวอร์พูลต้นใส่เสื้ออะไรมาเนี่ย
นี่ นี่เลยนี่เลยทีมชาติไทย นี่เปิดวันที่เราอัดวันนี้เนี่ยวันที่ เป็นวันที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เปิดขายบัตรทีมชาติไทยเป็นวันแรก
ครับแล้วก็ปิดภายใน1นาทีเอ๊ะใช่ป่ะ
ภายใน เรื่องมันเศร้า
มันเศร้าคือ
เรื่องมันเศร้าเขาบอกว่าคือผมเนี่ยเข้าไปจองใช่ไหมก็คือเข้าไป10โมงปุ๊บเป้งเนี่ยตั้งนาฬิกาไว้นาฬิกาดังปึ๊บ
ครับ ครับผม
ขึ้นมากดเว็บไปปึ้มกำลังจะซื้อละโซเอา
10 โมงประเทศออสเตรเลีย
เมืองไทยนี่แหละไม่รู้ว่าจะหมดเร็วไปไหน
อ้าว
อาจจะเป็นเพราะเขาเรียกว่าอะไรนะกระแสบอลไทย fever ช่วงนี้
กระแสบอลไทยแรงมากครับ
ใช่ครับผมก็อย่าลืมติดตามทีมชาติไทยกันเนาะ
ใช่12พฤศจิกายนนะครับ
ครับผมใครมีบัตรไปเจอกันที่สนาม ถ้าใครไม่มีก็เปิดไทยรัฐทีวี
ใช่ ใครไม่บัตร โอเคครับก็เกิดถึงเรื่องบอลไทยอย่าลืม12พฤศจิกาไปดูกันนะครับทางทีวีเชียร์กันแล้วก็
ครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงนัดกับ
วันนี้
Southampton
เกมนัดที่10นะครับผมของพรีเมียร์ลีก
ครับก็ นัดนี้เป็นนัดแรก
อื
ของหลายๆเรื่องเรื่องแรกเป็นนัดแรกที่เริ่มเปลี่ยนเวลาเราจะดูบอลดึกขึ้นนะครับ1 ชั่วโมงแชมเปี้ยนลีกก็จะกลายเป็น 2:45 ใช่ไหมครับ
มใช่ ครับผม ใช่ ใช่ครับผมส่วนพรีเมียร์ลีกที่จากเดิมที่เคยเตะ3ทุ่มก็จะเป็น4ทุ่ม
โอเคครับ
ครับผม
นอกจากนี้ยังเป็นนัดใน Anfield พรีเมียร์ลีกนัดแรกของ Klopp ใน Anfield
ใช่ครับผม
นะพรีเมียร์ลีก ก็เจอ Southampton เสมอไป 1-1 เบรกหน้าว่าแท็กติกเป็นอย่างไรแล้วก็เบรกสุดท้ายเรามาคุยกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจเล็กๆน้อยๆใน
อืม อืม ครับผม
LoveLFC Variety นะครับพบกันเบรกหน้าครับ
ครับผม โอเคครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งครับคุยหลังเกมกับ LoveLFC ในช่วง LoveLFC Tactic ครับน้องต้นครับ นี่คือรายชื่อ11ตัวแรกของทีมลิเวอร์พูลแล้วก็ผู้เล่นสำรอง
อันนี้มันใช่ชุดเดียวกับที่ออกไปเยือนสเปอร์เกมที่แล้วแล้วครับหรือเปล่าครับพี่ก้อง
เขา copy paste มา
ใช่ไหมมันเหมือนเดิมเลยอ่ะ
ใช่ เว็บทางการก็เซตก็คือกองหน้าเป็นโอริกี้นะครับลาลาน่าคูตินโยมิลเนอร์ชาญลูคัสโมเรโนซาโกสเกอร์เทลคลายมิโอเล่
ครับ ทำไมเบนเตเก้ไม่ลงอ่ะ
ก็เบนเก้อยู่ข้างสนามไง
อ๋อได้แต่เห็นว่ากลางสัปดาห์กลับมาเล่นได้แล้วไง
ใช่
ก่อนเกมก็มีเดี๋ยวเขาเรียกว่าทุกสำนักคาดว่าเบนเตเก้จะได้ลงเป็นตัวจริง
ใช่เฟอร์มิโนจะได้ลงตัวจริงก็คิดว่าคงรอความฟิตอีกนิดนึงอยากให้ต้องต้นสังเกต
นะครับ อือ ครับผม
ผู้เล่นสำรองชุดนี้
ครับผม
ถ้าเราเทียบกับตอนที่เป็นโรเจอร์
อืม
เห็นความแตกต่างไหม
มันดู balance ขึ้นเนาะผมมีความรู้สึกสำหรับผมนะมันดูแบบว่า เป็นการเลือกผู้เล่นที่แบบว่าตามตำแหน่งอะ
ใช่
คือแบบว่ากองหลังนิดหน่อยกองกลางนิดหน่อยมีกองหน้า
เอางี้
balance
เราเล่นหน้าเดี่ยวหรือหน้าคู่
หน้าเดียว
หน้าเดี่ยวเรามีกองหน้าสำรองกี่คน
มีเบนเตเก้คน
ถูกไหมครับ
ไอนี่เป็นปีก
เป็นหน้ากึ่งปีก
ครับผม
ตอนที่โรเจอร์เล่นหน้าเดี่ยวตอนนั้นก็นั่งเป็น อิงหรือเป็นเฮเก้ใช่ป่ะเรามีกองหน้าสำรองกี่คน
ใช่ โอ้โหเพียบ
<laughs> คือเนี่ย
คือแมตช์ผมจำได้แมตช์หนึ่งอ่ะเบนเตเก้เป็นกองหน้าตัวหลัก มานั่งสำรองมีทั้งอิง มีทั้ง
โอริกี้
โอริกี้มีทั้งไอซ์ กองหลังมีคนเดียว
ใช่แล้วตัวนี้นะมีเซนเตอร์แบ็กมีแรนดอลที่เป็น
แบ็คขวา
แบ็กขวา
ดาวรุ่ง
ดาวรุ่งมีไอซ์ที่เป็นผู้เล่นแนวกว้างเฟอร์มิโนที่เป็นเบอร์ 10มีโจนเลนเอาไว้เป็นกองกลางนะ
ครับผม และที่สำคัญโจวาเลน อ๋อโอเค
ก็ไม่แต่อเลนน่าสนใจคืออเลนคู่กับลูคัสก็ได้มุมหนึ่ง
ครับ อือหือ
อเลนคู่กับชาร์ก็ได้อีกมุมหนึ่ง
ครับผม
นะครับคือความหลากหลายของผู้เล่นสำรองที่เราจะเปลี่ยนเกมอ่ะ
อืมอืม
มันดูแล้วมัน
ความยืดหยุ่น
มีความหวังความยืดหยุ่น
ครับผม
เนาะอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ
ครับ
คือเว็บทางการนะครับอยากรู้มากเลยอ่ะใครติดต่อเว็บทางการให้ผมหน่อยใครเป็นคนจัดผู้เล่นเนี่ย
จัดผู้เล่นหมายถึงอะไรจัดผู้เล่นลงสนามหรือว่าอะไร
จัดไอ้เนี่ยไอ้พังเนี่ย
อ๋อผัง
มันไม่เคยถูกเลยแต่ต้นการไม่เคยถูกกับ
ไม่อันนี้คือเขาจะเช็คความเขาเรียกว่าความใส่ใจอะพี่คือเราดูบอลเนี่ยเราจะดูว่าใส่ใจกับนี้หรือเปล่าเอ๊ะเราเห็นแบบเหมือนคนพากย์บางคน
ใช่
เห็นผังมาก็พากย์ตามนี้เป๊ะๆแต่จริงๆเขาวิ่งอยู่ฝั่งนึงก็มีก็เช็คความใส่ใจของแฟนบอล
ใช่ พอจัดถูกเมื่อไหร่นั้นน่ะจำได้ถ้าย้อนกลับดูเทปนะครับจัดถูกปุ๊บชนะเลย
อ้าวนี่พี่กำลังจะพูดว่า เสมอเนี่ยเพราะว่ามันจัดไม่ถูกว่างั้นเถอะ
ไป ติดไปถามมันต้องมีความคิดอะไรสักอย่างนึงในหัว
โอเค
นะครับเนี่ยเพราะจริงๆแล้วมันจัดเนี่ย4-2-3-1แต่เวลาเล่นจริงอ่ะเป็น
ครับ
4-3-2-1 ซึ่งเป็นต้นบอกเป็นคริสต์มาสเนาะแต่จริงก็เหมือน
ครับ ใช่เหมือนต้นคริสต์มาสไหม
จริง
แต่พี่ก้องบอกว่าเป็นอะไรนะสนุกเกอร์
มันเหมือนโต๊ะสนุกเกอร์เหมือนเลยเนี่ยเห็นป่ะพื้นสีเขียวแล้วก็มีลูกแดงก็คราวนี้
อ่าฮะ
ยังเหมือนเดิม pattern ยังเหมือนเทปที่แล้ว
อืมครับผม
ที่เราอยากจะคุยกันนี่เรื่องนี้ครับ
ครับ
ถ้าใครสังเกตอยากให้ดูพื้นที่ตรงนี้ครับ ต้องสังเกตไหมพื้นที่ข้างโกเนี่ย
อืม
ถ้าในปีที่โซเลสยังอยู่เนี่ย
อืม
เราจะเห็นโซเลสชอบมุดเข้าไปตรงนี้ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ก็คือตัดใส่เส้นหลังเส้นประตูใส่นั้นไป
ตัดไต่เข้าไปอย่างเงี้ยแล้วจ่ายจากตรงนี้เข้ามาเนี่ย
ครับ ครับผม
ไม่งั้นก็ยิงเองถูกไหมครับมันก็จะมีโอกาสที่เราทำประตูนี้ได้มากขึ้น
อือหือ ก็คือถ้าเข้าก็เข้าถ้าไม่งั้นก็โกอาจจะปัดมาให้ผู้เล่นคนอื่นซ้ำ
ใช่แต่ตั้งแต่โซเลสไป
ใช่ไหม อือหือ
เราไม่เห็นผู้เล่นที่มาเล่นในพื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่
อ่าใช่ใช่อันนี้จริง
นะครับส่วนใหญ่ก็จะตันอยู่ข้างหน้านี่แหละแล้วก็ตัดไปแถวๆนี้
ครับผม อือหือ
แต่ตั้งแต่ Klopp มาเล่นมาเป็นผู้จัดการทีมเนี่ย
อือหืออือหือคิดภาพตาม
เราจะเห็นเนี่ยลองจินตนาการพื้นที่ตรงนี้มีใครบ้างลาลาน่า
ครับ
โมเรโน่จะมุดมุดตุ๊ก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 เข้าไปอยู่แถวนี้แล้วก็จ่ายเข้ามา
อย่างเกมเมื่อคืนเนี่ยชัดเจนเนาะ
เนี่ยภาพนี้เลยลาลาน่าเนี่ยคลายจ่ายมาปุ๊บลาน่าเลี้ยงตึ๊ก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 เข้าไป
ครับ ครับผม
นะครับซึ่งพอเลี้ยงเข้าไปปุ๊บเนี่ยลาน่าเนี่ย ก็มีพื้นที่2พื้นที่ให้จ่าย
อือหือ
คือจ่ายไปข้างหน้าเพื่อให้กองหน้าเข้าชาร์จซึ่งดูแล้วเนี่ยมีกองหลังยืนอยู่เพียบเลย
อืม
ไม่ได้ สิ่งสำคัญคือจ่ายตัดมาตรงพื้นที่กลางตรงนี้
อือหือ
นะครับ
ตัดหลังตัดหลังกองหลังอ่ะ
ตัดหลังกองหลังขึ้นมาซึ่งลาน่าอาจจะคาดหวังว่าหนึ่งกองหน้าหยุดวิ่งให้กองหลังวิ่งตามไปตรงนี้เพราะไงกองหลังต้องวิ่งขึ้นไป
อ่า คือลูกเนี้ยถ้าใครเล่นบอลเป็นหรือดูบอลมานานๆหน่อยจะรู้ว่าเป็นลูกสูตรเลยก็คืองั้นก็ตัดกลับมา90องศาใช่ไหม
ทำให้มีพื้นที่ ใช่
ให้กองกลางมาเติมหรือว่าใครที่แบบยืนอยู่นั้นมารอยิงเข้าไป
ซึ่ง ตรงนี้ลาน่าก็ตัดเข้ามาจริงๆในพื้นที่ตรงนี้
อ่าแล้วมีใครไหม
ไม่มี มีมิลเนอร์แต่มิลเนอร์ก็ไม่วิ่งเข้าไปตรงนั้น
อ่าฮะ
ซึ่งตรงนี้ถ้าอยากให้จินตนาการเนี่ยในยุคที่เจอราร์ดอยู่
ครับผม
หรือเฮนโดอยู่จะเข้ามาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้แหละ
เฮนโดเนี่ยฤดูกาลที่แล้วบ่อยบ่อยครั้งมากที่เติมเกมมายิงตรงนี้ บริเวณตรงเนี้ยเขตทางเนี้ยแถวๆเนี้ย
ใช่ซึ่งไม่ใช่มิลเนอร์
อือฮึ
เพราะงั้นเนี่ยเป็นตำแหน่งหนึ่งที่เราขาด
ครับผม
นะครับ อีกคนหนึ่งที่เติมไปในพื้นที่ตรงนี้บ่อยครั้งมากถ้าสังเกต
อือฮึ
แบ็กซ้ายของเราครับ
ครับ
โมเรโน
อือฮึทำไมถึงเป็นโมเรโน่พี่ก้องด้านขวาเป็น ลาน่าใช่ไหมทำไมซ้ายไม่เป็นแบบว่าอย่างคูตินโญ่หรือว่า ชาอะไรเงี้ยทำไมเป็นโมเรโน่ซึ่งเป็นแบ็คอ่ะ
ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นตัวพักบอลชายจะเป็นคนที่พักบอลไว้เพื่อผลักเข้าไปแต่ลาลาน่าเนี่ยจะเป็นคนที่สามารถพาบอลไปได้ด้วยตัวเอง
อือฮึ ครับ
นะครับก็เลยจะมาในพื้นที่ตรงนี้ซึ่งจริงๆลาลาน่าก็ไปฝั่งนู้นด้วยเพราะลาน่าเป็นผู้เล่นที่เล่นได้สองขา
อือฮึ อืม อือฮึ
แล้วก็โมเรโน่เล่นได้ขาซ้ายซึ่งเป็นพื้นที่
อืม
นักเตะไม่มีคนที่เล่นขาซ้าย
อือฮึ
พอเข้าไปอยู่เนี่ยมันเลยมีผลกับเกมเยอะซึ่งอย่างเงี้ยถ้าลาน่าเนี่ยจังหวะก่อนหน้านี้วิ่งย้อนกลับไปจังหวะนี้สามารถวิ่งเข้าชาร์จได้
อืม
นะครับซึ่งก็มีโอกาสที่จะลุ้นเป็นประตู
ซึ่งจากรูปนี้ลาหน้าล้ำหน้า
ล้ำหน้าโมเรโน่ก็เลยต้องยิง
มันก็เลยโมเรโน่ก็เลยไม่สามารถจ่ายได้
นะครับ
นะครับผม
แต่คิดว่าเราได้เห็นจังหวะเงี้ยอีกเยอะเป็นจังหวะที่
อือฮึ
effective อยู่แค่ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยผู้เล่นเนี่ย จะเล่นกันได้มากน้อยแค่ไหน
คือลิเวอร์พูลต้องพูดว่าไงเริ่มเล่นบอลตามตำราแบบชาวบ้านชาวช่องเขาเล่นกันแล้วเกมบุกอะ
ใช่ อยากให้สังเกตหลังจากนี้ไปนะดูเกมอะครับอยากให้ดูตรงในวันที่บอลถึงกรอบเขตโทษอะการเคลื่อนที่ผู้เล่นของลิเวอร์พูลที่อยู่ในกรอบผู้เล่นเคลื่อนที่ยังไง
ครับผม อือฮึ
สร้างสรรค์โอกาสได้น้อยแค่ไหนผมว่าเป็นจุดน่าสนใจ
คือต้องจับตาดูว่า
ว่าพัฒนาการตรงนั้นจะเป็นยังไง
ที่เราสังเกตตั้งข้อสังเกตขึ้นมามันจริงไหมแต่
นะ
ถ้ามันเพื่อนๆหรือแฟนๆรายการได้ดู
มีไอเดียอะไร
เห็นจุดไหนอ่ะว่าอยากให้เราพูดตรงไหนเอาส่งมา
ลองโพสต์มาใช่นะครับ
นะครับผมแต่วิธีเนี้ยมันเป็นวิธีที่ชาวบ้านชาวช่องเขาก็เล่นกันมานานละ
ใช่
ควรจะสมควรเล่นแต่ไม่รู้ไปจับหลับหูหลับตาเล่นอะไรมา มั่วมาสักพักใหญ่ๆครับ
ครับ อ่ะอีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือจังหวะเสียประตู
โอ้
คือ ตั้งแต่ Klopp มาเนี่ยเราอาจจะบอกเสียประตูแต่อยากให้ย้อนกลับไปดูคือหนึ่งไม่เป็นความผิดพลาดของนักเตะ
อือหือ อืม
นะครับที่อย่างสเกอร์เทลลื่นหรืออะไรเงี้ยที่ยังที่ลุ้นนะ ก็เป็นเรื่องของ set piece
ครับผม
นะครับซึ่ง set piece เนี้ยอยากให้สังเกตว่าในลูกจังหวะเสียประตูเนี่ยเขาโยนเข้ามา ผู้เล่นนะครับนะจริงแล้วเนี่ยมีโล่งอยู่คนหนึ่งซึ่งคือมาเน่
อ่าฮะ
ส่วนของมิลเนอร์เนี่ยควรที่จะวิ่งเข้าไปประกบมาเน่
อืม
แล้วเฟอร์มิโนอยู่เนี่ยควรจะวิ่งเข้าไปในตำแหน่งที่ประกบผู้เล่นที่ว่างอยู่หนึ่งคน
อือหือ
ตรงเนี้ยถ้ามองช็อตถัดไปที่เริ่มโหม่งเข้าไปแล้วเนี่ย สังเกตไหมมิลเนอร์ก็ยังไม่วิ่งเข้าไปประกบมาเน่เลยมาเน่โล่งๆเลยแล้วมีผู้เล่นว่างอยู่นี่เฟอร์มิโนก็ยืนเฉย
อืม อืม
ทั้งที่ตรงเนี้ยประกบและตัวต่อตัวถ้านับผู้เล่น
อืม
ลิเวอร์พูล1 2 3 4 5 6 คน
อันนี้คือคุมโซนไหมพี่ก้องอันนี้คือการยืนเป็นโซนป่ะ
มันก็ไม่ถึงโซนนะ คือถ้าโซนมันจะ
คือถ้า man mark ตัวตัวเนี่ยไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้วใช่
ถูกไหมแต่จะเป็นโซนหรือเปล่าหมายความว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าไม่ใช่ man mark มันก็ควรเป็นโซนใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่นี่มันไม่ใช่โซนด้วยไม่ใช่ man mark ด้วย
ไม่โซนด้วยไม่ใช่ man mark ด้วยซึ่งตรงนี้
อ่า
โทษเลยขอโทษเลยคือไม่ขอโทษคนดูนะแต่ขอโทษแอชเชอร์เบิร์ก
อือฮึ
คือแอชเชอร์เบิร์กเป็นโค้ชผู้รักษาประตู
เป็นโค้ชผู้รักษาประตู
ซึ่งมีปัญหาตลอดแล้วนัดแรกที่ลงเล่น ก็ช่วงท้ายเกมก็มีบทบาทที่ Klopp
ครับ
หันหน้าไปด่า
อือฮึหมายถึงนัดเจอสเปอร์เนาะใช่ไหม
เรื่องการ คือเรื่องการจัดตัวใน set piece เลยซึ่งตรงนี้อยากให้ดูกันว่าจะมีพัฒนาการไหมถ้าไม่มีเนี่ยคนที่ควรไปคนแรกคือแอชเชอร์เบิร์ก
ครับ อือฮึ
นะครับ แล้วก็คนที่ควรไปคนต่อไปก็น่าจะเป็น ทีมแพทย์
ใคร
นะ ทำนักเตะเจ็บไม่ฟิตกันมาหลายคนนะครับ
เพราะว่าตรงเนี้ยที่เสียประตูเพราะว่าเกิดปัญหา
ใช่
การประกบตัวที่ผิดพลาดเนาะ
ใช่ครับ คราวนี้ ที่เราอยากจะพูดนอกจากเกมรับแล้วเนี่ย
อือฮึ
สิ่งหนึ่งก็คือ conversion rate
คืออะไรครับพี่ก้อง
ก็คือว่าการที่มีโอกาสยิงแล้วเปลี่ยนให้เป็นประตูเนี่ย
อือฮึ
ของเราต่ำมาก
เฮ้ยเดี๋ยวลิเวอร์พูลอยู่ไหนไอ้แดงๆปะ
เนี่ยใน 20 ทีมของพรีเมียร์ลีกเนี่ยครับอยู่ท้ายตารางเลย
เฮ้ย เฮ้ยนี่บวยเลยนะ
ใน10 เกมหลังสุดเนี่ย
เฮ้ยพูดเป็นเล่นนะจริงๆเปล่า
จริง เราสับไกลไป99 ครั้งเป็นประตูแค่9ประตู นะครับ
9.09%
เทียบกับเวสต์แฮมไม่ได้เลยเวสต์แฮมที่ชนะทีมใหญ่เนี่ย
อือหือ เกิดอะไรขึ้นกับลิเวอร์พูลอ่ะ
เนาะ ว่าอาจจะเป็นเรื่องความมั่นใจแล้วก็เรื่องของหลายๆอย่างเนาะเรื่องของ
อือหือ
ความคิด attitude อะไรเงี้ยเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาคุยกันเรื่องนี้
อือหือ
ว่าเป็นอะไรขึ้นโอเคส่วนสุดท้ายเราดูตารางนะครับตอนนี้แข่งกันไป10 นัดนะครับ
10 นัด
ลิเวอร์พูลอยู่ที่อันดับ9นะครับห่างกับหัวตาราง8แต้ม
8แต้ม
เนาะก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอล
อือหือครับผม
เนาะก็8แต้มถือว่าห่างไหมก็ห่างเสียดายถ้าเกิดตอนนี้เราชนะเราก็จะเหลือแค่6แต้มซึ่งก็น่าลุ้นแต่โอเคไม่เป็นไรค่อยๆว่ากันไปเรามาดูว่าผลเสมอไม่ใช่ว่าไม่ดีเสมอไป
อือหือ โชคดีที่ว่าทีมหัวแถวก็เขาเรียกว่าทำแต้มหล่นกันเรี่ยราดเหมือนกันอย่างซิตี้ก็เสมอนัดล่าสุดมาแมนยูก็เสมอก็เจอกันเอง
ใช่ สองนัดพรีเมียร์ลีกล่าสุดที่ Klopp คุม1นอกบ้านเจอสเปอร์
ครับ ใช่
สเปอร์ไม่แพ้ในบ้านของเขาเองเลย
ก็คือฤดูกาลนี้สเปอร์
ฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ในบ้านเลย
ยังไม่เคยแพ้ในบ้านเลย
นะครับซึ่งเราก็ไม่ไปชนะเขา
ก็เสมอเอาหยวนหยวนนะ
โอเคส่วน Southampton
ฟังดูดี ครับ
ก็ยังไม่แพ้ใครนอกบ้าน
ก็คือ Southampton เนี่ยเป็นทีมที่ออกไปเยือน
เยือนใคร
ไม่เคยแพ้ใคร
ใช่แถมชนะเชลซี 3-1
โอ้โหคาบ้านเลยใช่ไหม
จะเทียบได้ไหมคาบ้านคาสแตมฟอร์ดบริดจ์
โอ้โห
เพราะงั้น เราก็ไม่ให้เจองานง่ายของ2ทีมนี้เนาะ
อือหือ
ทั้งนั้นก็ถือว่าต้องดูต่อไปยังให้โอกาส Klopp อย่าเพิ่งเสียกำลังใจกันแล้วเดี๋ยว
ใช่ครับผม
เบรกหน้าเรามาคุยกันว่าเอ๊ะผลอย่างนี้วิธีคิดนี้อะไรน่าจะเป็นปัญหาเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อง
โอเคครับพักสักครู่ครับ
นะครับพักสักครู่ครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับคุยหลังเกมกับ LoveLFC ครับในช่วง LoveLFC Variety
ครับผม
ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับคะแนนหลังเกมนะครับก็ติดตามได้ทางเว็บไซต์ lovelfc.com หรือหน้าเพจ lovelfc.com บน Facebook นะครับ
ใช่ หลังเกม หลังเกมทันทีเลยก็คือจบเกมปุ๊บก็
ใช่ปุ๊บคะแนนมาเลย
ประมาณไม่เกิน15-20 นาทีมาละ
ใช่ ก็เอาเป็นว่าคะแนนคนได้สูงๆก็มีนะอย่างสเคอร์เทลก็เล่นค่อนข้างดีลูคัสนี่ดูดีเลย
ดูคัดเด่นมากเอาจริงๆ
เด่นมาก นะครับ
ครับผม
แต่ก็ขออนุญาตให้แมนแมทกับเบเดเก้ถึงแม้เป็นผู้เล่นสำรอง
ใช่จริงๆก็พูดตรงก็ไม่น่าเกลียดอาจจะลูคัสหรือว่าเบนเตเก้ก็ได้แหละแต่ด้วยความที่ว่าเบนเตเก้หม่งประตูได้
ใช่ก็ให้หน่อยปลดล็อกแล้วก็
เนาะปลดล็อก นะให้ค่าประตู
ใช่
ครับผม
คราวนี้เรามาดูดีกว่าแฟนๆแฟนๆในเพจเรา
หลังเกมเป็นแฟนว่าไงบ้าง ครับ
นี่พี่ชอบอันนี้ต้น
อันไหนครับ
เขาบอกว่าโดยรวมแล้วถือว่าได้ดีครับคุณภวัตอาร์ลิเวอร์พูลนะขาดแค่การจบสกอร์เราใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยแก้เกมใช้ได้เลยทีเดียว ป้ออาบาเช่ฆ่าจระเข้ด้วยมือเปล่า
เดี๋ยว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 
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวคุณป้ออาบาเช่เนี่ยเดี๋ยวยังไงถ้าด้วยดูเทปนี้นะฮะช่วยบอก
โหดมาก
เลยว่าฆ่าจระเข้ด้วยมือเปล่าเนี่ยฆ่าได้จริงๆหรือเปล่า
นี่เขาบอกว่าชานห่วงบอลในบางจังหวะส่วนคูตี้เริ่มเหมือนโซเลสตอนแรกไม่ค่อยไว้ใจเพื่อนต้องค่อยๆปรับล่ะครับ
นะครับ อืม อืมครับผม
เนาะอย่างคุณมอมอนบอกว่าในเมื่ออยากได้เขามาคุมทีมก็ต้องให้เวลาเขาสร้างทีมหน่อย
อืม
ก็ดูแล้วบางคนบอกชอบท่ากระโดดแน่โอ
อ่า
้ ยดูแล้วก็ดีนี่ดีกว่าคนนี้เท่มากเลียนแบบคำพูดของ Klopp เลย
คุณอะไรเอ่ย
คุณชายบอยท่า77ตามชอบ
เดี๋ยว
ไม่ได้นี่ผมพูดต่อไม่ได้แล้วขอเซ็นเซอร์
โอเคโอเคเซนตู้เซนเตอร์ไป
โอเค เขาบอกว่าไม่ใช่เทพนิยายแน่
อ่า
โอ้หล่ออ่ะ
สุดๆเลยคนนี้
นะครับเอ้ยคนนี้ตรงกลางนี่เลยเขาบอกคุณออสกฤษณะสมดัต เขาก็อ่านผิดขอโทษนะครับเขาบอกว่าผมว่านะถ้าลิเวอร์พูลชนะเกมแรกเมื่อไหร่ความมั่นใจมาแน่ๆและอาจจะชนะต่อเนื่องด้วย เมื่อคืนตอนขึ้นนำนักเตะค่อนข้างจะรนๆเหมือนกดดันเล็กน้อย
อือหือ
ถ้าแก้ไขอย่างที่เจอร์เก้น Klopp บอกได้ทีมจะโหดมาก
อันนี้แบบว่าตีแสกหน้า คือตรงประเด็นเลย
อันเงี้ย ตอนต้น ดูเนี่ยนะ ตอนที่เรายิงประตูแรกนำ 1-0 ต้นคิดว่าอะไร
อือหือ โอ้โห
อ่ะผู้ชมบ้านคิดว่าไงครับคิดในใจเลย
โอ้โห เอาคิดลองทายดูว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับ
ต้นคิดว่า
ส่วนตัวนะ กลัวโดนตีเสมอ
แล้วจังหวะที่ set piece โยนมาปุ๊บ
คือโดน set piece ตรงนั้นอะเริ่มแบบใจสั่นแล้ว set piece แล้วแบบว่ากองหน้า Southampton นะเป็นทีม Southampton เนี่ยรู้สึกว่าฤดูกาลเนี้ยเป็นทีมที่เล่น set piece ได้ดีที่สุดในลีกนะครับได้ประตูจากการเล่นลูกตั้งเตะเยอะมาก
ใช่ ใช่ แล้วเขาบอกว่าเราหม่ง3หนแพ้เขา3หน
คิดดูอ่ะ Southampton มีน่าประมาณ8คน8คนในเขตโทษเราลิเวอร์พูลมี11คนครบ
ครับ เป็นไงครับ
เรียบร้อย
จังหวะที่ลอยจังหวะที่เนี้ย set piece ปุ๊บหม่งปุ๊บในใจคิด
คือผมเหมือนดูตะกร้อลอดห่วงอะเอาดูเอ้ยเอ้ยเออเอ้ย
หายหายหายไหม
หายเข้าตะข่ายไปเลย
หายหาย หายปุ๊บ เป็น 1-1
1-1
ถามว่าจังหวะ 1-1 รู้สึกยังไง
จังหวะ1-1มันรู้สึกยังไง ผมรู้สึกอยากจะปิดทีวีว่ามันไม่น่ามีอะไรละ
รู้สึกไงครับรู้สึกไงครับรู้สึกไงครับเราเหลือเวลา10 นาที
คือเอาตรงๆนะคือก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลมานานหลายปีแต่ รู้สึกว่า มันไม่น่าตีเสมอได้อะหรือแม้กระทั่งแบบดวงแตกแพ้ซ้ำไปเจอ Southampton สวนกลับมา
เฮ้ยมันเนี่ยเห็นนะแล้วคราวนี้
อืม
คำถามนะเราลองนึกตามนะครับจังหวะที่มาเน่โดน2เหลืองแดง
อือ
ผู้เล่นเหลือ10คนน่ะเฮ้ยเราจะบี้ไม่ได้เหรอโยนเข้าไปเนี่ยบินเบนเทเก้อยู่เนี่ยเราจะบี้จนชนะ 2-1 ไม่ได้เชื่อไหม
อืม แต่เห็นโมเรโน่โยนมันก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรอะ โยนไปเสาสามอะ
เห็นไหมเฮ้ยทำไมไม่เชื่อคือ
อ่ะฮะ
เราตัดอคติความคิดไปก่อนนะครับ
ครับผม
เราเหลือเวลา10นาทีผู้เล่นเรามีคนอย่างเบนเทเก้อยู่
อืม อืม
นะครับแล้วผู้เล่นของ Southampton เหลืออยู่10คน
อ่าฮะ
อ่ะเหมือนอะไรเงี้ยย้อนกลับไปนะถึงรูบินคาซาน
อือฮึ
เหลืออยู่10คน
ครับผม
ยำ
ยำ
เชื่อไหมว่าเราจะชนะ
อึกอักเลยอะ ที่ถามงี้แบบ
อ่ะเชื่อไหมครับว่าเราชนะ
วัดความเขาเรียกว่า เป็นวัดความเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยอะไม่เชื่อหรอ
ไม่เชื่อ ไม่ใช่ ถ้าใครตอบเหมือนต้นนะคุณไม่ใช่คนเดียวผมถามมาหลายคนแล้ว
อ่าฮะใช่ใช่
คิดเหมือนกันคือ
อย่างผมเล่นทวิตเตอร์วันนะทุกคนก็จะพูดคล้ายๆกันว่า ไม่น่า
อ่า
เออเสียเวลาดูอ่ะ
ค่อยๆคิดต่อ จินตนาการตามผมไปนะครับ
อืม
ปี 2008 2009ที่เราแชมป์กับลาฟาเราเชื่อไหมว่าเราจะกลับมาชนะได้
ครับผม เฮ้ยฤดูกาลนั้นเป็นแบบฤดูกาลที่เขาเรียกว่าพลังใจเต็มเปี่ยม
อ่า ใช่ไหม
โดนไป2 เม็ดก็ยังแบบ
อ่า
เข้าใจปะ
เข้าใจ
อืม
ทุกคนจำ feeling นั้นได้ถ้าใครเกิดไม่ทันปี 2013 2014
2 ปีที่แล้ว
2 ปีแล้วตอนลุ้นเราก็เชื่อแบบว่าเฮ้ยจำได้ว่าตอนที่เราแมนซิตี้
อือหือ
ตีเสมอขึ้นมาแล้วคูตินโญ่ยิง
อืม อืม
ตอนนั้นในใจเราเชื่อไหมมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
เอางี้ดีกว่าไม่ต้องถึงตอนนั้นน่ะ
อ่า
เอาแค่ว่าก่อนลงสนามว่าคิดว่าชนะ
เออ
ไม่ว่าจะลงสนามว่าทีมใดก็ตามนะคิดว่าชนะแม้กระทั่งเชลซี
เออ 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 แล้วไงก็มาชนะแต่ไม่แต่ที่ผมกำลังจะพูดครับคือ
อ่าฮะ
ตอนช่วงนั้นน่ะ
อืม
เราถูกฝังชิปบางอย่าง
ชิป
ใช่
ชิปยังอยู่นะครับ
ชิปหายไปแล้วไง
อยู่
มันถึงจำไม่ได้ไงว่า
ชิปยังอยู่
แต่มันถูกโปรแกรมอย่างอื่นเข้าไปแล้วไงคือก่อนนี้เราถูกโปรแกรมว่าเราเชื่อแต่ตอนนี้เราขาดความเชื่อ
ครับผมครับ อือหือ อือหือ
แล้วไม่ใช่แค่เราที่ขาด
ทุกคน
ทุกคนแล้วนักเตะก็เชื่อว่าขาด
อือหือ
สังเกตว่าพอนักเตะถูกตีเสมอปุ๊บเราไม่เชื่อว่าเราจะกลับมาชนะได้นักเตะก็ไม่เชื่อ
อืม พี่รู้ได้ไงพี่ไปถามเขาเหรอ
ก็ Klopp บอก
เขาบอก
เขาบอกว่าในจังหวะที่ในสัมภาษณ์หลังเกมเขาบอกว่าในจังหวะที่เราถูกตีเสมอ
เขาบอกตอนไหน อ๋อ
1-1 เนี่ย
ครับ
ทุกคนในทีม <laughs> ยกเว้นเขาเนี่ยเขารู้สึกว่า
อือหือ
มันไม่ใช่เขาไปเธอสังเกตไปซูมหน้าแฟนบอลหน้าเหมือนแบบโลกแตกอะอะไรวะ
อ่า คือแฟนบอลบางคนถึงขั้นเดินกลับอะออกจากสนามไปเลย
ช็อกอะ
ครับผม
ทั้งที่เหลือ10 นาทีอะเฮ้ยมันต้องเชื่อดิว่าเรากลับไปได้แต่น้อยคนที่จะเชื่อแล้วตอนนี้
อือหือ อืม อืม
แล้ว Klopp ก็บอกว่า เขาคิดว่าเขาจะไม่เป็นคนเดียวในสนามที่ไม่เชื่อว่ามันคือโลกแตกไม่ใช่วันสิ้นโลก
อืม
มันยังมีความหวังอยู่
อืม
เหตุผลหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ
ทำไมพี่
เขาเพิ่งมาไง <laughs> เขาไม่ได้อยู่กับเราเลยเขาเพิ่งมา
โถนึกว่าเหตุผลอะไร
เขาเพิ่งมาพอเพิ่งมาเขาไม่มี
ไม่ดิพี่
โปรแกรมที่แบบถูกฝังไว้ว่ามึงจะซ้ำแล้วซ้ำอีกกูยิงได้กูถูกตีเสมอ
ไม่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยเขาเรียกว่า mind power ก็คือถ้าใจมันได้เนี่ยอย่างอื่นมันตามมา
ใช่ซึ่งในสนามเนี่ยมีอยู่2คน
อืมใครใครกับใคร่
ที เป็นเหมือน Klopp
เป็นคอปใครครับ
เป็นเบเทเก้กับมิลเนอร์
อ่าฮะอ่ะ
เพิ่งมาไง
เป็น เออ
<laughs> คือไม่ได้อยู่ในช่วงที่แบบเฮ้ยอะไรวะทำไมกูเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
มิวเนอร์ใช่เหรอ
เฮ้ยก็โอเคนะไม่งั้นลูกนั้นจะโยนเข้าไปเป็นประตู
ลูกไหนลูกที่โดนตีเสมอ
ลูกที่ ไม่ใช่ดิลูกที่เตรียมกันมาจังหวะที่เบเทเก้ยิงลูกนั้นไม่ใช่ฟุก
อ๋อโอเค มั่นใจมากว่า
มั่นใจมากไม่ใช่ฟุกเพราะว่าโยนมันตำแหน่งที่ถ้าสังเกตเบเทเก้กระโดดตรงจุดที่เป็นจุดโทษเลย 12 หลาเลย
ลูกซ้อม จุดโทษใช่ฮะ ครับ
นะครับแล้วเบเทเก้โหม่งแบบนั้นอ่ะไม่ใช่โหม่งของคนที่เชื่อว่าตัวเองจะไม่ชนะ
อือหือ
ดูสังเกตเลยเชื่อว่าฉันจะโหม่งได้แล้วฉันจะชนะ
คือพูดง่ายๆว่าเบเตเก้เชื่อมั่นว่าลูกนี้ได้ประตูชัวร์
อืม
หรือว่าก็ต้องใกล้เคียงมั้งเหรอวะมงจังจะขนาดนี้
ใช่ ใช่
อือหือ
นะครับก็ ตอนนี้อย่างที่เขาบอกเราต้องเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับก็คำถามคือ
อือฮึ ครับผม
ถ้าใครอ่านคอลัมน์พี่จะพูดอยู่เสมอว่า ตอนนี้มันเป็นโลกโลกาภิวัตน์
อือฮึ
อารมณ์แฟนบอลเนี่ยมันส่งไปถึงนักเตะจริงๆรวดเร็วมาก
คือมันรวดเร็วมากอย่าคิดว่าเราอยู่เมืองไทยเนี่ย
แล้วเขาจะไม่รู้
เขาจะไม่รู้เขาจะไม่สนใจเพราะว่าจริงๆลิเวอร์พูลก็มาทำตลาดในเมืองไทยเยอะ
ใช่ ใช่
นะครับ
คุณ retweet คุณทำอะไรเงี้ยคุณไปปุ๊บนักเตะมีอ่านแน่นักเตะรู้สึกแน่ว่าผู้เล่นคิดยังแฟนบอลคิดยังไง
อืม ครับผม
แล้วมันส่งผลถึงจิตใจนักเตะเพราะงั้นตอนนี้เป็นช่วงเวลา
อือฮึ อืม
เริ่มใหม่ผู้จัดการทีมคนใหม่
อืม
รวมใจกันใหม่สร้างความเชื่อใหม่เหมือนที่คำสัมภาษณ์
ครับ
Klopp เลยนะครับถ้าใครย้อนไปดูเทป Klopp คำสัมภาษณ์ Klopp สุดท้ายที่สัมภาษณ์แรกนะ
อือฮึ
ประโยคสุดท้ายในเว็บทางการเขาบอกว่าคุณต้องเปลี่ยน ตอนนี้เลยเปลี่ยนจากคนที่มีความสงสัยเป็นคนที่มีความเชื่อ
อือฮึ อืมอืมใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นประโยคที่เขาเอามาเล่นกันเยอะแยะมากเลย
นะครับ ใช่ไหม ต้นมีข้อมูลนี่ที่จะ support ว่าเราควรจะเชื่อ
อ๋อ
Klopp ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็
ไหน
หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเล่นยูโรปาลีก
ครับ
กับเออะไรนะลูบินคาซัคสถาน
โรบินคาซาน
คาซานโอ้
โอ้
ก็ลูบินคาซานนะครับก็เขามาบอกว่า แฟนลิเวอร์พูลอ่ะอย่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่า กังวลกับผลเสมอมากเพราะเขายกตัวอย่างดอร์ทมุนด์ของเขาเนี่ยในซีซั่นแรกที่เขาเข้ามาคุมทีมเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ดูจากรูปก็ได้อันนี้คือซีซั่นก่อนซ้ายมือ
ซีซั่นนั้นคือ 2007-2008 ซีซั่นนี้
อ่า
2008-2009
ใช่อันนั้นคือก่อน Klopp มาก็คือดอร์ทมุนด์ก็ตกต่ำอย่างที่เราทราบกันก็คือการเปลี่ยนแปลงเอาผู้จัดการทีมเลือดใหม่
โอเค ฮะ ครับ
ไฟแรงอย่างเจอร์เก้น Klopp เข้ามา
ครับ
เข้ามาปุ๊บฤดูกาลแรกเลย Klopp ทำดอร์ทมุนด์เสมอไป14เกม
โอ้
14เกมจาก34เกมอะ เกือบครึ่ง
แต่แพ้แค่5เองนะ
แพ้5แต่ก็ออกเสมอเยอะไงนี่
ถูกไหม
Klopp มาลิเวอร์พูล3เกม ออกเสมอ3เกมเลยเห็นไหม
ก็แสดงว่าต้นบอกว่าจิ๋วบอลเสมอก็ยังเสมอได้
มันเสมอได้
เนาะ
คือต้องเข้าใจว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลสถานการณ์มันคือความไม่ balance imbalance กันระหว่างแผงหลังกับแผงหน้าหน้ายิงไปเถอะ
ครับ ใช่
ถ้ายิงได้นะ
ครับ
หลังก็พร้อมมาเสีย
ใช่เอางั้น
หรือบางเกมหลังก็เหนียวแต่หน้าก็ไม่ยิง
สรุปว่าเขาเป็น
อืม
the normal one นะครับอย่างที่เขาบอกอย่าพึ่งหวังว่าเขาจะเป็นผู้วิเศษมาเสก
ใช่
แต่เขาเริ่มขันน็อตละ
ก็ปัญหามันถูต้องมี10ปัญหามันก็ต้องเลือกแก้เพียจุดก่อนเนาะถ้า
เนาะ ครับ
Klopp เลือกแก้กองหลังก่อน กองหน้าก็ยัง
ใช่
ยิงได้บ้างมันยิงไม่ได้บ้างมันก็ออกเสมอ
เนาะ ก็ให้เวลาไปตอนนี้ครึ่ง3นัดอย่าเพิ่งหวังเห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับก็ค่อยๆดูแต่เชื่อเราต้องเชื่อว่านักเตะทำได้ผู้จัดการทีมทำได้แล้วแฟนบอลควรจะส่งแรงใจเป็นช่วงสำคัญ
ใช่ไหม ครับ ใช่ สิ่งแรกที่ต้องเปลี่ยนก็คือตัวเอง
ใช่นะครับ
เริ่มจากตัวเองก่อน
ได้โอเคครับก็วันนี้ก็ขอแต่เพียงเท่านี้เนาะ
ครับ ครับผม
ก็ขอขอบคุณนะครับ WKS นะครับสนามฟุตซอลในร่มเทพรักษ์กม.14 ครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับเครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนจี้ครับสดชื่นเมื่อดื่มซินเนจี้แล้วก็วันนี้ผมกับต้นก็จะลากันไปแล้วเจอกันนะครับทุกวันเสาร์เวลา 10 โมงเช้าคุยหลังเกมกับ LoveLFC เทปหน้าน้องแอนกลับมาแล้วแล้วผมก็ขอพักสักพัก
ใช่ครับก็จะเป็น
นะครับอาจจะ สลับแอนต้นกับจินอะไรเงี้ยนะครับ
ผมกับแอนหรือแอนกับพี่จินอะไรก็เนี่ยก็ว่าไปนะครับผมก็เป็นช่วงของคนหนุ่ม
ก็แสดงว่า โอเคครับคนแก่ขอไปพักหน่อยครับช่วงนี้กลับมาเพราะเจอผมพร้อมกับเฮนโดเนี่ย
คนหนุ่มคนสาวแล้ว อ่าโอเค
โอเคครับถ้างั้นวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ